สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาดูดวงลัคนาราศีกันย์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ สองห้าหกแปด ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายนถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ อ่า ไพ่เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งก็ฟังไว้เพื่อความบันเทิง ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ <coughs> ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ อ่า มาดูกันดีกว่า คนลัคนาราศีกัน ในเดือนพฤศจิกายนนี้คุณจะเป็นอย่างไรบ้าง ห้าไม้เท้า โอ้โห กำลังอินงตรงนางกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย แม่หมอว่ามันไม่น่าจะใช่เพิ่งเกิดนะ <coughs> หรืออาจจะกำลังเกิด หรืออาจจะกำลังจะเกิด หรืออาจจะเกิดมาแล้วก็ได้ แต่ห้าไม้เท้าให้ระมัดระวังกัน การมีปัญหาทะเลาะกัน กับกลุ่มคน กลุ่มคนใกล้ชิด คนในครอบครัว คนในองค์กรนะคะ หรือแม้แต่เครือญาติ ลูกน้องบริวารได้หมด หรือแม้แต่สถานที่ที่คุณอยู่นะคะ ก็ให้ระมัดระวังการมีการปะทะกันนะคะ อืม ก็ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆ อ่า เข้าใจว่าเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีเนาะ อารมณ์คนเราอะบางทีมันก็รู้สึกหงุดหงิดง่าย อืม อ่า ก็ ก็ใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นๆ ถ้าเกิดรอบตัวคุณมันมีการปะทะอะไรกันนะ ก็ให้เอาหูไปนาเอาตาไปไร่เนาะ ใครพูดอะไรรู้สึกว่าไม่เข้าหูน่ะ ก็ พุทโธพุทโธเข้าไว้นะคะ เออ ขันติขันติเข้าไว้นะ อืม <coughs> ห้าเหรียญ โอ้โห เอ่อ ระวังคน ขโมยเงิน ระวังมิจฉาชีพ อาจจะมีเหตุให้จะต้องสูญเสียเงินแบบไม่คาดคิดบ่อยๆได้นะคะ บ่อยๆได้ อ่า รวมไปถึง เรื่องหนี้เรื่องสินนะคะ เรื่องหนี้เรื่องสิน อาจจะมีคนคอยจะกลั่นแกล้งคุณในเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยก็เป็นได้นะคะ ดังนั้นถ้าไพ่ห้าเหรียญขึ้นมาเนี่ย เวลาคุณจะใช้จ่ายเงินอะไรเนี่ย ให้ระมัดระวังด้วยความรอบคอบ ยกเว้นเสียแต่ว่าอ่ะอยู่ดีๆหลังคารั่ว ชักโครกพัง อ่ารถเสีย เราต้องไปซ่อม อันนี้ก็คือว่าไปอย่าง แต่ถ้าต้องไปเป็นหุ้นส่วนร่วมลงทุนอะไรกับใคร ให้ระมัดระวังนะคะ อย่าไปแบบว่า เอ้ย คุยกันปากเปล่า เชื่อใจกันเหลือเกินวันนี้ เออ รู้จักกันทางเฟซแค่ไม่เท่าไหร่ชวนเทรด ฉันก็จะรีบเทรดกับเขา คิดให้ดีๆนะคะ ระมัดระวังการถูก ถูก เจตนาหลอกให้สูญเสียเงินอะ สูญเสียเงินก้อนได้ ดังนั้นก็อย่าไป อย่าไปทำธุรกิจอะไรร่วมกับใครในช่วงนี้นะคะ ถ้าจะทำอะไรก็ทำด้วยตัวเองนะคะ ถ้าให้ใครหยิบยืมเงินโอกาสที่จะได้คืนหรือทวงคืนในเดือนนี้ค่อนข้างจะยาก ไปทวงคืนเขาเนี่ยอาจจะอาจจะโดนเขาด่ากลับก็ได้นะ <coughs> ดังนั้น <coughs> ก็ไปทวงแบบลักษณะให้เขาผ่อนจ่ายก็ได้นะ ให้เขาผ่อนจ่ายเอาละเอาละกันเนาะ อ่าหนึ่งดาบเดือนนี้กำลังมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตแม่หมอมองว่าที่ที่คุณอยู่ตอนเนี้ย มันอาจจะรู้สึกว่า <coughs> ถ้าอยู่ในองค์กรหรือหน่วยงาน มันก็มีแต่ความวุ่นวายอ่ะ มีแต่คนอ่า พยายามหาเรื่องคุณตลอดเวลาเนาะ หรือว่ามีกลุ่มคนที่เขาไม่ชอบใจคุณนะคะพยายามที่จะหาเรื่องคุณอยู่เนาะคุณก็แค่เอาหูไปนาเอาตาไปไร่ไม่ต้องไปสนใจคนเหล่านั้น การเงินการทองที่ที่คุณอยู่แม่หมอว่ามัน หรือธุรกิจที่คุณทำอ่ะมันน่าจะไม่กระเตื้องแล้วไหมอ่ะคุณควรจะต้องอ่าเปลี่ยนแปลง product ของคุณผลิตภัณฑ์ <coughs> แพ็กเกจ การประชาสัมพันธ์เข้าสู่โลกโซเชียลการออกบูธการอะไรก็แล้วแต่นะคะเพื่ออ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะโปรโมทเนาะเขาเรียกว่าเพื่อให้คนรู้จักชื่อเสียงตัวตนคุณรู้จักผลิตภัณฑ์ของคุณแล้วคุณจึงจะแบบว่าเงินมันจึงจะขยับเข้าอ่ะถ้าคุณอยู่ที่เดิมๆทำงานลักษณะเดิมๆเปิดร้านเดิมๆแม่หมอว่าการเงินมันอาจจะค่อนข้างนิ่งสนิทและมีแต่รายจ่ายได้นะ อืม The Hierophant อืมถ้าคุณคิดจะ ไปขอหยิบยืมผู้หลักผู้ใหญ่นะแม่หมอว่ามีนะเขาจะหยิบยื่นให้ความช่วยเหลือกับคุณได้นะคะ บางทีคุณอาจจะต้องไปเกี่ยวข้องกับบุคคลที่ กลุ่มคนหรือบุคคลที่เขากำลังมีปัญหาหรือมีปัญหาวุ่นวายมาก่อนหน้านั้นแล้วนะคะแล้วคุณอาจจะเป็นผู้คุณอาจจะเป็นผู้เข้าไปหยิบยื่นความช่วยเหลือให้กับเขาก็ได้เนาะเพราะหน้าไพ่มันสามารถสลับตัวตนได้นะคะ ถ้าคุณอยู่ทางธรรมแม่หมอก็ว่าคุณก็จะได้บรรลุในชาติภพนี้แหละค่ะ อ่ามันก็ตีได้สองอย่างนะคุณอาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนเพื่อที่จะไป ช่วยเหลือ ช่วยเหลือผู้คนช่วยเหลือคนที่เขากำลังเดือดร้อนเขากำลังมีปัญหาก็ได้ หรือถ้าตัวคุณเองเป็นผู้ที่เดือดร้อนและมีปัญหาแล้วมีคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือคุณ คุณก็สามารถที่จะรับฟังคำแนะนำเขาได้เนาะมีเกณฑ์ว่าเวลาที่คุณตัดสินใจอะไรบางครั้งนะคุณต้องตัดสินใจด้วยเซนส์น่ะด้วยเซนส์ของคุณนะจิตลึกๆของคุณน่ะมันอาจจะบอกคำตอบของคุณอยู่แล้วเพราะการตัดสินใจครั้งนี้ค่อนข้างจะเป็นการตัดสินใจบนความยากลำบากใจสักนิดหนึ่ง บนความที่มันไม่ได้ มันไม่ได้ดูจะสวยหรูอ่ะ มันดู จะมีแต่เหตุวุ่นวายเหตุความกดดันเหตุเหตุความเครียดให้คุณต้องตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะค่ะแต่ความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องด้วยไพ่ลำดับต่อจากเนี้ยมันเป็นไพ่ที่ดี นะ ถ้าคุณคิดจะทำโครงการทำกิจการไงงานอะไรก็ตามอ่ะ คุณสามารถที่จะไปหาความรู้ศึกษาหาความรู้ไปเรียนคอร์สเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วเอามาประกอบเป็นวิชาชีพของตัวเองเป็นอาชีพของตัวเองอ่ะแม่หมอว่าจะประสบความสำเร็จได้เนาะถ้าคุณทำเกี่ยวกับพวกแนวให้ความรู้ <coughs> แนวสอนสั่งแนวช่วยเหลือคนแนวทางการแพทย์การศึกษาการศาสนาหรือแนวพวกจิตวิทยาแนวพวกโหราศาสตร์ อ่าแม่หมอว่าถูกโฉลกกับคุณได้นะคุณลองทำอาชีพพวกนี้ในโลกโซเชียลก็ได้เนาะ ซึ่งมันก็เป็นอาชีพที่คุณไม่จำเป็นจะต้อง ไปลงทุนอะไรเยอะอะเปิดช่องแล้วก็ให้ความรู้ให้ความรู้ในด้านจิตวิทยาในแนวศาสตร์ลึกลับก็ได้ค่ะแนวคำแนะนำแนวชีวิตแนวอะไรก็ได้ถ่ายทอดชีวิตตัวเองลงไปอย่างเงี้ยมีคนติดตามมีคนดูโฆษณาให้คุณคุณก็มีรายได้จาก ยูทูป ทุกเดือนได้เนาะ อันนี้กรณีที่สำหรับคนที่ต้องการหาช่องทางในการทำเงินเพิ่มนะคะอาชีพเหล่านี้น่าจะเหมาะสมกับคุณได้อืม คุณอาจจะมีเกณฑ์เตรียมตัวจะต้องไปไปเดินทางนะไปต่างถิ่นต่างแดนด้วยนะคะอาจจะไป ไปเจรจาเรื่องของธุรกิจการงานไปศึกษาหาอาชีพใหม่ไปช่วยเหลือบุคคลสำคัญ ก็แล้วแต่นะคะล้วนแล้วแต่ให้คุณกับคุณและประสบความสำเร็จดีด้วยนะ สี่ไม้เท้าในเดือนนี้คุณมีเกณฑ์จะได้สร้างหลักปักฐานมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายถิ่นฐานอ่ะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นฐานได้สร้างบ้านที่ใหม่ไปอยู่ที่ใหม่ที่ที่ปลอดภัยอ่ะ อ่าธุรกิจใดๆที่คุณคิดจะทำในตอนเนี้ย หรือกำลังเจรจาติดต่อสื่อสารหรือทำมาแล้วในเดือนที่แล้วในช่วงก่อนแล้วรอผลลัพธ์ในเดือนนี้จะประสบความสำเร็จ การช่วยคนก็ดีธุรกิจการงานการเจรจาการติดต่อขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ <coughs> การสร้างบ้านการทำอะไรแล้วแต่ที่ก่อนหน้านั้นมันมีแต่เรื่องอีนุงตุงนางอะไรก็ไม่รู้เดือนนี้จะประสบความสำเร็จได้ดีนะคะ อืม The King of Pentacles ว้าว เดือนนี้คุณจะได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยนะเงินก้อนใหญ่จาก ผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้อาวุโสอะค่ะ หรือคนที่มีอำนาจมีชื่อเสียงหรือจากธุรกิจที่คุณไปทำนะคะจะได้เงินก้อนใหญ่มาเออคุณลงทุนอะไรไว้เตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ได้เลยถ้าเงินอีก King of Pentacles สี่ไม้เท้าเนี่ยเงินก้อนที่คุณฝันเอาไว้ที่ลงทุนเอาไว้ที่ทำเอาไว้คุณจะได้มาได้เป็นเงินก้อนใหญ่มากๆด้วย คุณมีเกณฑ์จะได้ จะได้สร้างบ้านหลังงามนะเนี่ยจะได้สร้างบ้านหลังงาม สองเหรียญในประเด็นเรื่องของคู่ครองถ้าใครถามหาคู่ครองแม่หมอว่าคู่ครองของคุณน่าจะเป็นคน คนเก่าที่รีเทิร์นกลับมาในความสัมพันธ์ไหมอ่ะ อืมที่ก่อนหน้านั้นนานมาแล้วนะนานมาแล้วอาจจะเคยเคยชอบพอกันแต่ไม่ได้สุขสมหวังหรือเคยมีประเด็นดราม่าทะเลาะอะไรกันไปเดือนนี้มีเกณฑ์จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ คนเก่าๆงานเก่าๆผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีเพื่อนก็ดีเงินก็ดีรักก็ดีจะรีเทิร์นกลับมาหาคุณในเดือนนี้ในเดือนนี้นะคะมีเกณฑ์จะได้พบปะเจอเจอร่วมงานสังสรรค์หรือได้แต่งงานครองคู่กันมีครอบครัว <coughs> อีกครั้งหนึ่ง คู่ของคุณแม่หมอว่ามั่งคั่งร่ำรวยนะคะมันจะทำให้คุณเป็นเศรษฐีได้เลยแหละ <coughs> เงินก้อนบางคนรอทุนโอ้โหมีแต่เงิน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 ที่คุณลงทุนหรือทำเอาไว้หรือรอคอยอยู่มันเป็นเงินก้อนใหญ่นะแต่การได้มาอาจจะได้มาทีละล็อตก็ได้ทีละล็อตทีละรอบทีละรอบอะค่ะอาจจะไม่ใช่ตุ้มเดียวได้มาแต่ได้มาเรื่อยๆหรือได้มาเป็นจ่ายเป็นสองรอบสามรอบก็แล้วแต่นะคะมีเกณฑ์จะได้มาจะไปกู้จะไปยืมทุนอะไรก็มีเกณฑ์จะสุขสมหวังอะเนี่ยแม่หมอเห็นแต่ธุรกิจการเงินการทองของคุณเนี่ยอู้ฟู่มากเลยนะคะ อะไรถ้าคุณเคยโดนมิจฉาชีพ <coughs> หลอกเอาเงินคุณไป ขออภัยถ้าเสียงจะ <coughs> ไม่ค่อยดีนะ ถ้าคุณเคยโดนมิจฉาชีพหลอกเอาเงินคุณไป คุณจะได้กลับคืนมาเนี่ยเห็นไหมคุณสูญเสียเงินไปแค่ห้าเหรียญอะแต่คุณได้กลับคืนมาแบบป๊าด The King of Pentacles เทียบกันไม่ติดเลยนะ เสียไปล้านหนึ่งได้กลับมาร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านอย่างเงี้ยโคตรคุ้มแล้วแหละ <laughs> นะบางทีสิ่งที่คุณสูญเสียไปอ่ะมันอาจจะเป็น เป็นเหมือนกับ เจ้ากรรมนายเวรที่คุณจะต้องชดใช้เขาไปเออหรือเป็นเหมือนกับเส้นทางการทำงานบางอย่างอะค่ะเวลาที่เราทำงานเพื่อที่จะได้งานอะไรใหญ่ๆหรือเงินอะไรใหญ่ๆมาถ้าคุณรอคอยความสำเร็จงานชิ้นใหญ่อยู่สิ่งที่คุณเสียไปอ่ะ <coughs> มันเหมือนเป็น ค่าผ่านทางเหมือนเป็นค่าสวย <laughs> นั่นแหละเนาะเหมือนเป็นค่า ค่าใช้จ่ายที่มันจำจะต้องจ่ายไปหรือควรจะต้องสูญเสียไปนะคะ เอ่อในทางในในในทางธรรมนะในทางโลกที่ในทางโลกที่มองไม่เห็นก็มีค่าผ่านทางเหมือนกันนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาเขาทำงานนอกจากใช้บุญแล้วเขาก็ใช้ตังค์เหมือนกันนะจะบอกให้ถ้าคุณเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างที่แม่หมอเห็นได้คุณจะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ใช้เงินเหมือนกัน ดังนั้นเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้าคุณรอคอยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานเงินก้อนให้คุณซึ่งคุณได้ไปขอเขามาเขาก็อาจจะต้องใช้จ่ายเงินของคุณส่วนหนึ่งอ่ะเพื่อใช้สำหรับเป็นหลักการหลักในการทำงานในการดำเนินการชั่วคราวอะค่ะที่เขาจะต้องใช้จ่าย แล้วเขาก็จะให้คุณมาเป็นร้อยเท่าพันทวีคูณเลย หรือบางครั้งก็อย่างที่บอกว่าสิ่งที่คุณเสียไปมันอาจจะเป็นแค่ วิบากกรรมเก่า ที่คุณจะต้องเสียไปเนาะก็เหมือนกับว่าชดใช้กรรมเก่าให้มันหมดแล้วบุญใหญ่ของคุณมันก็จะได้กลับมาไงอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นก็ได้เนาะเอาเป็นว่าเงินก้อนใหญ่ของคุณจะได้มาแน่นอนนะคะก้อนเบ้อเริ่มเทิ่มเลย <laughs> ก้อนใหญ่มากใหญ่ชนิดที่ว่าผันชีวิตของคุณนะเป็นเศรษฐีได้สบายๆเลยเนาะธุรกิจเนี่ยอสังหาถ้าคุณทำเกี่ยวกับอสังหา หรือธุรกิจการค้าขายที่เจรจากับคนต่างชาติเอาเงินอู้ฟู่มากนะคะ The Lover เห็นไหมความรักความรักรัก Return อ่า เจ็ดไม้เท้า แม่บอกว่ารักครั้งนี้ก่อนหน้านั้นรักของคุณมันอาจจะเป็นรักสามเศร้าไหมสามคนสามเราหรือเปล่าแต่การกลับมารอบนี้ดูทรงว่าเขาจะเลือกคุณนะคะและรักน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีเป็นไปด้วยความชื่นมื่น คุณจะได้ไปเจอเจอกัลยาณมิตร ที่อยู่ในโลกแห่งทางธรรมเหมือนกันนะคะคนที่เขาปฏิบัติในระดับสูงแล้วเนาะเอ่อเขาจะมาช่วยเหลือเกื้อนำเกื้อนำคุณนะคะหรือคุณอาจจะได้องค์ได้เจ้าได้เทพได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใหญ่ๆมาอยู่กับคุณอีกเยอะเลยก็ได้นะคะในเดือนนี้ เพราะคุณเป็นคนที่ปฏิบัติธรรมสูงอยู่แล้วนี่ ดังนั้นเวลาคนที่ปฏิบัติธรรมสูงไปที่ไหนเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเขาก็อยากจะมาอยู่ด้วย กันทั้งนั้นนะคะ คุณจะได้เจอเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เกื้อหนุนเจอเจอกัลยาณมิตรที่ดีได้เจอเจอกับผู้สูงศักดิ์ที่ร่ำรวยถ้าคุณไปช่วยเหลือคนป่วยช่วยเหลือคนเจ็บช่วยเหลือ ในทางในทางสิ่งที่มองไม่เห็นการช่วยเหลือคุณจะประสบความสำเร็จและคุณอาจจะได้ผลตอบแทนที่เขาให้มากับคุณนะโอ้โห รายได้มากมากมายมหาศาลถึงแม้คุณอาจจะไม่ได้คาดหวังเยอะแยะขนาดนั้นแต่คุณจะได้มามันเป็นวาสนาของคุณที่คุณจะได้มาเนาะก็ให้คุณรับไว้นะคะ ถ้าใครกำลังตกงานอยู่แล้วคุณอยากจะไปสมัครงาน <coughs> คุณจะได้งานสมดังใจหวังแต่คุณ <coughs> จะต้องดิ้นรนอ่ะจะต้องอ่านหนังสือเยอะๆถ้าคุณจะไปสอบจะไปแข่งขันนะคะถ้าวัยเรียนคุณก็จะได้การเรียนดีเลิศเลยแหละแต่คุณต้องขยันแค่นั้นเองพูดง่ายๆว่าในเดือนนี้ความพยายามความทุ่มเทของคุณนะจะประสบความสำเร็จได้ บวกกับมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะให้คุณจะต้อง เลือกตัดสินใจเลือกตัดสินใจนะไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานก็ตามบางครั้งความรักที่คุณมีเข้ามาถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมอะ แล้วความรักมันเข้ามาแล้วมันเป็นเรื่องของสามคนสามเราเนี่ยคุณอาจจะตัดสินใจเลือกที่จะไม่เอาก็ได้นะคะเพราะว่าคู่ครองเนี่ยเออมันก็มีกันทุกคนแหละแต่เราเลือกที่จะไม่เอาได้ พอเราไม่เอาคู่ของคุณเขาก็จะไปเจอคู่ลำดับถัดไปของเขาเองนะคะเพราะว่าคนเราเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนาะโอ้มีคู่ตั้งเยอะตั้งแยะเดี๋ยวมันก็เวียนมาเจอกันเดี๋ยวมันก็เวียนมาเจอกันนั่นแหละค่ะ <coughs> ถ้ามันเป็นคู่บุญ ถ้าใครปรารถนาคู่คุณก็จะได้เจอเจอคู่บุญของคุณนะคะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแหละ ดีไม่ดีได้สร้างหลักปักฐานด้วยกันด้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้า มีการเริ่มธุรกิจใหม่ มีแต่หนึ่ง มีแต่การเริ่มต้น มีแต่การตัดสินใจนะ แต่การแต่เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะ คุณมีเกณฑ์จะได้เริ่มธุรกิจใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ เริ่มงานใหม่ เริ่มครอบครัวใหม่ เดือนนี้คุณอาจจะมีไอเดียปิ้งขึ้นมานะคะ ว่าคุณอยากจะทำอันนั้น อยากจะทำอันนี้ อยากจะทำช่องอันนู้น อันนี้ อันนั้น อยากจะลงทุนธุรกิจแบบนู้นแบบนี้แบบนั้น ทำไปได้เลยค่ะ ไอเดียกำลังบรรเจิดนะคะ อ่า ทำแล้วจะประสบความสำเร็จเนาะ ความรักจะกลับมา ถ้าคนเก่า return นะ กลับมาเป็นอะไรถ่านไฟเก่าลุกโชนอีกครั้งหนึ่งอย่างนั้นเหรอ ไฟความรักมันกำลังจุดปะทุอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ รักจะค่อนข้างจะ อ่า อะไรอะ อ่า รุ่มร้อนเหรอ รักเสน่หาอะค่ะ <coughs> มากมายเลย <coughs> นะคะ หกไม้เท้าเห็นไหม <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณในเดือนนี้ ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จดังคาดหมายเลยนะคะ แล้วก็จะประสบความสำเร็จแบบยิงยาวด้วยนะ คือคุณ สิ่งที่คุณลงทุนหรือทำมา ก่อนหน้านั้น ผลจะได้มาหาคุณในเดือนนี้ เตรียมตัวรับกับ งาน ตำแหน่งงานที่ดีได้ เตรียมตัวรับกับการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลง เตรียมตัวรับกับการการมีครอบครัวที่สุขสมหวัง เตรียมตัวรับเงินก้อนใหญ่ที่จะมาหาคุณนะคะ ในเดือนนี้นะ ในเดือนนี้ ผันชีวิตของคุณให้เป็นเศรษฐีได้เลย อ่ะ ไพ่สรุปจบว่ายังไงบ้าง <coughs> The Strength The Strength คุณน่ะ เป็นคนที่ถ้าคุณมีสามีนะ เขาจะรักจะหลงคุณนะ ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ คือคุณจะได้เป็นใหญ่ <coughs> ใหญ่อะค่ะ เขาก็จะเชื่อฟังคุณอย่างดีเลยนะ คุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้าย <coughs> อาจจะไปอยู่ในหมู่เกาะ เกาะต่างๆก็ได้นะ ที่ที่คุณจะไปอยู่ไปสร้างบ้านไปกับคู่ครองของคุณนะคะ เออเป็นพวกอย่างเช่นเกาะสมุยเอ่ยภูเก็ตเอ่ยอะไรเอ่ยก็ได้นะคะ หรือไปอยู่ในที่ที่แบบมันเป็นธรรมชาติและเป็นแหล่งธุรกิจทำมาหากินได้นะคะ เนี่ยมีเกณฑ์จะเปิดธุรกิจขนาดใหญ่ได้นะคะ ร่วมกับกลุ่มคนเพื่อนฝูงหรือคู่รักของคุณหรือตัวคุณเองเปิดเองก็แล้วแต่เนาะ อ่ะ เอาเป็นว่า ในเดือนนี้ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยมค่ะ ไพ่เสียนี่แทบจะไม่ได้มีเสียอะไรมากมาย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดมาแล้วและเพิ่งเกิดอยู่ เพียงแต่ว่าถ้าคุณมีเงินทองมากมาย คุณก็ระมัดระวังคนจะพยายามมา มาอะไรอะ มาเอาของคุณอะพยายามมา ทำให้คุณสูญเสียทรัพย์อะดังนั้นเวลาที่คุณจะให้ให้ใครหยิบยืมเงินอะไรนะก็ให้แต่พอดีแล้วกันเนาะประเดี๋ยวมันจะทวงคืนไม่ได้นะ ก็ให้แต่พอดีนะคะอ่ะโอเคเนาะก็สุขสมตามหน้าไพ่นะ ทั้งความรักการงานและการเงินในเดือนนี้เลย เตรียมเป็นเศรษฐีคนใหม่เลยล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ